สวัสดีจ้า มาพี่น้องมาสุขุสุคนมาเด้อ เก็บเห็ดนำยายอีกแล้วจ้ะ <laughs> บ่ได้อยู่ได้เซาค่ะ มากหลายเก็บเห็ดนี่ไปเป็นคือยายบ่จ้ะ นี่ยายพ่อเห็ดอันเกลือเนาะจ้ะเห็ดไข่มุกเนาะค่ะ นี่จ้ะสวยๆ เห็ดไข่มุกค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เห็ดเกลือนั่นแหละจ้ะ นั่นค่ะ นี่จ้ะ เมื่อก็เอาตัวนี้ออกเนาะค่ะเนาะ เอาออกแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็เห็ดกับข้าว โอ้ยนี่จ้ะนี่ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว นี่ ดอกแรกของ steinpilz ของมื้อนี้จ้ะ นี่ค่ะ สวยงาม ทุกคนยังงามอยู่จ้ะ นี่ค่ะ อุ้ยมีดอกน้อยอีก นั่น แต่จะเหลืองหน่อยๆเนาะจ้ะบ่เป็นหยังค่ะ ทุกคนมาขูดเอาอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ สวยสวยสวย โอ้ยเอลิกพวกลิเชิญปะกบ เนี่ยโอ้ยพ่อใหญ่ตาดีจ้ะ ดอกงามงามทุกคน นี่จ้ะ นั่น คนผิวปากปัดเป็ด โอ้ยขาก็ยังสวยจ้ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ดอกพ่อใหญ่เห็นนี่ ยังมีให้เก็บอยู่ด้วยค่ะเด้อ ผลยกโป่งเพ่แวะ <laughs> งามค่ะ งามทุกคน พูดนะขาแน่นติ๊ก โอ้สวยงามค่ะจ้ะ ยังมีให้เก็บจ้ะ นั่น นี่จ้ะทุกคน นั่น ใบไม้คุ้มเพิ่นจ้ะ โอ้ย งามค่ะงาม ขาเบลอปะกู โอ้ ขาบักใหญ่จ้ะ เกือบย้ายเหยียบอยู่ติดกันกับดอกวันนึงนี่ค่ะ ยังมีให้เก็บเนาะค่ะทุกคนมาเด้อ ป่าหินเด่นคือเก่าเด้อจ้ะ มายามไหนก็ได้กินผู้เทือ ขอบคุณโอปาเนาะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจ้ะ เพิ่นให้กินอยู่เรื่อย ว่าแม่นเฮ็ดสิเบิดแล้วค่ะ ผู้ใด นี่จ้ะนี่ โอ้ยงามค่ะ มาดอกน้อยกำลังออก โอ้ขาปังไงจ้ะทุกคน ผู้ใด <laughs> ขาเท่าแขนยาย นี่ ดอกน้อยก็ออกจากแต่เน่าค่ะ โอ้ขาอย่างสวยงาม Ist noch schön.
อืม ขออภัยเด้อ อือ โดนกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไร สวยจ้ะ งามค่ะงาม นี่จ้ะนี่เจออีกแล้วค่ะทุกคน หอยเขียดเขียดน้อยไปใส่ละ ไอ้ตาตาตา ตาตาเขียดเพิ่นกินจ้ะ นั่น นั่นหอยเขียดกิน อู้นอกเชิญปะโก โอ้หักไหม อือ นอกเชิญเอาวะ โอ้ย บ่เยอะกะบ่ะ เฮ้ยอย่าฟ้าวหลายว่าซั่น เนาะค่ะ ยายก็บ่ได้ฟ้าวดอกจ้ะยายย่านคลิปยาวโพดเนาะค่ะเนาะ อย่าฟ้าวเซ็งยายเด้อค่ะทุกคน มาค่ะมาเก็บนำกันไปเรื่อยๆได้อยู่จ้ะ ออกอยู่ค่ะ นี่จ้ะ หม่องละดอกสองดอกงามๆค่ะ นี่จ้ะโอ้ถึกแดดหัวเหลือมเมาๆจ้ะนี่ โอ้สวยงาม โอ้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 ย ขออภัยเลยจ้ะตื่นเจ้าของค่ะ ทุกคน นี่นี่นี่เจ้าของเพิ่นอืม อันหอยทากนะจ๊ะ ขอสะเด้อ งามอยู่ค่ะทุกคน เจอก็สวยจ้ะ อืม อ่านค่ะ งามค่ะงาม โอ้ยทุกคนใบไม้อยู่จังสิ แม่นบ่นะ อาปาทิโท โอ้ยผู้น่ะกำลังออกก็มีค่ะ แต่ว่าเน่าแล้วจ้ะ ที่ออกใหม่เห็นเนาะค่ะโอ้ ผู้น่ะ ใบไม้จะใบไม้หุ่มเพิ่น เมื่อขูดอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ แต่โอเคแหละจ้ะสวยอยู่จ้ะนั่นโอ้ มียายตะเลินจ้ะทุกคน โอ้เอาได้ค่ะสวยๆ ขายังสวยงาม เกือบเน่าพี่น้องเลย ใบไม้หุ่มคากหลาย งามจ้ะงามทุกคน พูดอะขา นี่จ้ะ เมื่อขูดเอาอยู่เฮือนดอกเพิ่น อ่ะ โอ้นี่จ้ะ <laughs> ยายถอดถุงมือแล้วลอดตาเพิ่นพูดอะเพิ่นปาดขาไปใหม่ๆอยู่ค่ะทุกคน สวยงามจ้ะ ยังสวยๆอยู่เลยค่ะทุกคนเอ้ย ถ้าเจอก็ได้ เอ้า ย่อหน่อย นั่น จกออกอยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ สีเหลืองๆนี่ เพิ่นกินข้าวบ่หลายดอกคันดิ สวยงามค่ะ นี่จ้ะนี่ นี่ อยู่ใต้ไม้ค่ะ ทุกคน มีไปเห็น อุ้ย นั่น งามค่ะ งาม นั่น สวยงาม หาไปหามาก็ได้หลายเนาะจ้ะ สวยๆอยู่จ้ะทุกคน นี่ค่ะ <laughs> อ่อนๆงามๆจ้ะ อ่า โอ้ย พ่อใหญ่ตาดี ว้าว ว้าว Und ich glaube, sie kommen hier nach oben schon. ฮั่น ว้าว เป็นไงตาดีจ้ะทุกคน เพิ่นว่าสองดอก อ่ำเฮาจ้ะ ดอกหนึงจักอยู่ไสยายบ่เห็น บ่อันนี้ <laughs> เห็นแล้ว <laughs> Hab ich schon. Hab ich schon. Mein Gott. Ja, auch vielleicht. อีกดอกจ้ะ ปาดพ่อใหญ่ตาดี เอ้า มีเห็ดอยู่ด้วยค่ะทุกคน พูดเอาจ้ะ สิค่ำแล้ว ทำเวลาเนาะค่ะ อืม จกออกจากบ้านเนาะค่ะเนาะ สวยงามเด้อค่ะเด้อ งามจ้ะงาม อืม โอ้ยพ่อใหญ่ขี้ตาดีแท้ กูดเอาเก็บปะกู Ich guck immer selber, ne? <laughs> Ja, ja, danke schön. อุ้ย ปัดอยู่งั้นเนาะค่ะเนาะ ฝนตกก็จะจืดจักหน่อย นี่จ้ะ นี่ค่ะนี่ <laughs> โอ้ยกำลังออกใหม่ค่ะ ทุกคน นั่น โอ้บ่อยากเชื่อค่ะ ยังมีให้เก็บจ้ะ ออกใหม่เต็ก ว่าแม่นลูกหลานแล้วก็ยังบ่หลาบันไดเด้อค่ะเด้อ ออกใหม่งามๆตกออกจ้ะ นั่น <laughs> พอดีแกงจ้ะ เห็ดเกลือจ้ะ เห็ดไข่มุกจ้ะทุกคน นี่ค่ะ นี่จ้ะ ไข่มุก ขาสีชมพูชมพูเนาะจ้ะเนาะ สวยงามค่ะ นี่ ดอกนี่งามจ้ะ นี่ค่ะ สวยงาม งามจ้ะ จ้ะ นี่ค่ะนี่ โอ้เป็นไงเป็นเห็นเห็ดเกลือจ้ะ นี่ค่ะ นี่ เกลือเนาะจ้ะเนาะ โอ้โหตายงไงส่วนยำยำโอเคละสิ นี่จ้ะ โอ้ เพิ่งเอาตาดี โอ้เห็ดผึ่งมาโลเล่นเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อเอาได้บ่ เดี๋ยวปะเบิ่งกันเด้อ เอาได้บ่จ้ะ โอ้ นอกเชิญ กูดซิสุ นอกกูด นี่ค่ะ เอาได้จะเอาได้ นี่จ้ะนี่โอ้สวยงาม เบิ่งกันเด้อ โอ้เอาได้อยู่จ้ะ นี่ค่ะ นั่น ยังสวยๆอยู่จ้ะ นี่ยายเมื่อเอารังผึ้งออกก็ออกตอนนี้บ่ได้เนาะค่ะเพิ่นสิเน่าโอ้เพิ่นสิเละ นี่จ้ะโอ้งามค่ะงามทุกคนเอาได้จ้ะ โอ้นี่จ้ะนี่ สวยงามค่ะโอ้ เห็ดอัน เกาลักจ้ะเห็ดผึ้งเกาลักจ้ะ สวยงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ ยายก็บ่ปาดออกหลายเนาะคันเพิ่นงามเนาะ คันเพิ่นขี้ไล่ก็จนห่อนหัวกึกจ้ะ <laughs> แมงกิน งามค่ะงามทุกคน นี่จ้ะ <laughs> รองเท้ายายยอมแพ้อีโออยู่ <laughs> รองเท้ายอมแพ้จ้ะ ไปค่ะ จ้าทุกคน ผลงานค่ะ ได้หลายคือเก่าเนาะค่ะ เต็มตะกร้าอันใต้ๆนี่ก็เห็ดไข่มุกยายเนาะจ้ะก็หลายเติบเห็ดผึ้งหวานก็หลายเติบเนาะค่ะ พอดีเต็มตะกร้าจ้ะเห็ดมาโลเล่นพร้อม เผิ่งเกาลักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำเด้อ ยายขอบคุณหลายๆบ่ลืมกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เฮ็ด มาค่ะเมือบ้านทุกผู้ทุกคน เมื่อนอนจ้ะเนาะสวัสดีจ้า เมื่อบ้านจ้ะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ เด้อเด้อ <laughs> ยายก็เอาขาไว้ ทำแล้วค่ะทุกคนเอ้ย มาเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า